ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ยืนขึ้น ยืนตรงเร็ว
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ยืนตรง
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เออขาชิดกันขาชิดขาชิดนี้ ขาชิดกันเร็ว ยืนตรง เร็ว ยืนตรงเร็ว เดี๋ยวคุณครูว่า เร็วเร็ว ยืนตรง ยืนตรง ยืนตรงยังลูก ยืนขึ้นเร็ว ยืนตรงเร็ว ยืน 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 ยืนเร็ว ยืน
V O V O.